ไปสะอักค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี พี่น้อง
ว้าพี่น้องยุงยุงกินดุข่อย
บักซุกเอาไปบ่จังแน่หน่อย
แต่ตนเพิ่นนอนนอนแต่ก็หมุนออกมาทางนอกเนาะพี่น้อง
บักซุกมันย่างไปทางดวงเนี่ยกูเห็นมันถือ
ก็เลยอันนี้
ใช้เบิ่งในห้องมัน
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้
โอ้โอ้โอ้สบายดีเนี่ยลูกสบายดีเนี่ย
อ อันน่ะเนาะ
ไป
ขออ่ะสวัสดีเนี่ยสบายดีเนี่ย
สวัสด
เนี่ยี
พี่น้อง
เออ สวัสดีจ้า อ่า ไปแม่ไป มื้อนี้สิไปเอาของฝากเนาะพี่น้อง ของฝากจาก เอฟ ซี ฝั่งไทย อ่าพ่อลูกเนาะ พ่อลุงที่เราฝากเครื่องมาให้ก่อนๆนั่นแหละเนาะ เราเราฝากมาให้บ่อยๆนะ อ่า มี เอฟ ซี เมนเนาะว่า อ่าให้สวัสดี สองมื้อเนาะพี่น้อง แล้วข้อยไปเบิ่งอ่าช่องฝั่งไทยค่ะ อ่าอย่างเช่นช่องบ่าวนิพนธ์หรือว่าช่องดังๆนะ อ่า เพิ่นก็บ่เคยสวัสดีมื้อเดียวเด้อพี่น้อง หรือว่าสิเป็นประเพณีไทยเนาะ ก็ข้อยก็สิลองสบายดีแบบบ่ยกมือเดียวเนาะ แต่ว่าสบายดีแต่ปาก บัดยามเราอ่าเราบ่ได้ถือกล้องเราก็จั่งสวัสดีเบิดสองมื้อเอาเนาะพี่น้อง อ่าพ่อแม่พี่น้องลองคอมเมนต์มาเด้อเนาะ เห็นเพิ่นคอมเมนต์นะว่าให้ให้ยกบ่ให้ยกมือข้างเดียวหั้นนะ หลายเทื่ออยู่พี่น้อง เพิ่นอาจสิถือเนาะข้อยก็สิลองสวัสดีสบายดีแบบนี้เอา อันนี้สิไปเอาของฝากสายป่านย่างไปส่งเนาะพี่น้อง <laughs> ของฝากอยู่อันนี้นี่ อยู่นาคามนี่แหละพี่น้องใกล้ๆ เอ้ย เพิ่นมักไอ้นิวยอร์ก เอ้ย โอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้สายป่านแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์คอมเมนต์ มาหลายๆ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ
อ่ะอยากดังอีกไหม
ให้เราสองคนมื้อนี้ฝนตกพี่น้องเนาะบ่ได้บอก ฝนตกรินเบิดมื้อ แต่เช้าพู้นฝนตกรินตั้งแต่เมื่อคืนนี่ตอนตอนห้าทุ่ม ห้าทุ่มจนฮอดพี้ เอ้า ห้าทุ่มจนฮอดพี้พอดี ยังบ่ทันเช้าอยู่พี่น้อง นี่ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ โอ้ย พู้น
พวกตุ๊ก
คันแม่นทางกะพู้ ฝนตกนี่ไปบ่ได้ดอกนะ เอานิว
น้าป้องได้เลย
น้ำโป่งหลายบ่
โอ้
อ่าน้องนิวมาแต่นา เมื่อเช้านี้บ่ได้อันนะ บ่เห็นเนาะ
ไม่ให้ผ่าน
บ่เห็นเจ้าหั้นแหละ
เจ้า
หากะมาให้เห็นตอนแลง
เอ้าเห็ดเห็ดอะไรเนี่ย
เพิ่นกินฮอดสายป่านนะคะเนาะ
มันถือถืออะไร
ดึงขึ้น ข้ามไปเอาเนาะพี่น้องเบิ่งว่าค่า ค่าเอามันสิแพงบ่
บ๊ายบายเราใครยอกว่ามึงนะ
อ่ะเพิ่น ตะกี้หันไปเอาอยู่ปากเซ่เนาะพี่น้องบัดนี้มีมีมีอ่าแม่ค้าไหนเนาะทางนี้เราก็รับรับรับเพจแบบนี้นะเราก็ไปซื้อของอยู่ฝั่งไทยประจำเราก็เลยรับเพจแบบนี้เอาของฝากมาจากฝั่งไทยนะก็เป็นไกลๆเนาะขามฝากนะขามนี่มันก็แค่แน่เนาะดีมันก็สิแพงกว่าไปเอาอยู่ปากเซ่แต่ว่ามันก็เราบ่ได้เดินทางไกลนะพี่น้องโอ้น้ำขึ้นนะพี่น้อง
ข้าวคือเนื้อข้าวคอย
หน่อย
น่ะ
หนาว
นะ
หนาวหันแหน่อยู่นี่มันหนาวเลยค่ะอยู่นี่อากาศมันสิเย็น
เบิ่งน้ำแล้วก็เมื่อ
เมียพาสายป่านมาเบิ่งน้ำแล้วก็สิเมื่อเนาะพี่น้องเมื่อถ่ายอยู่เนาะอยู่เด้อป้าน้ำขึ้นน้ำขึ้นขึ้นแห้งแล้วฝนตกแห้งดินเบิดมือปะข้อยสิข้ามไปเอาของก่อนพี่น้อง
ไปไป
โอ้ยอีดีครับดีเข้ามาคือปะไดนี่บ่จอดท่านนั่นก็ไรอันจังไกลๆสบายพูดเราสหายโอ้ฝนตกตกเบิดมือพี่มื้อนี้เบิดมือเลยอันนี้สี่โมงครึ่งแล้วหากะหยุดหากะเห็นแดดโอ้ยฝนอินดี้สิออกลูกได้เด้พี่น้องใกล้สิคลอดแล้วท้องจักสิได้จักโตเออมาพอมันกลับมากี่ <laughs> โอ้ยนี่พี่น้องเฮือนอยู่ดิมาหน่อยเดียวก็ฮอดเฮือนแม่ค้าโอ้ยฝนไม้ทางบ่โอ้ยมาเลยพี่น้องไหนล่ะเดี๋ยวสิเจอกันอยู่บ้านเนาะใกล้ๆนึงหรอก
นั่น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 
อิหยังลูก
นั่นนั่นนั่น
โอ้โยงบ่จักแม่บ่แม่นเนาะพูดขึ้นรถตะกาซื้ออันพี่ลูก
เอามาแม่โดดมันหามา
อืมดีใจโอ้ยมาหอดแล้วพี่น้องในของฝากเลยเนาะที่จริงของฝากมาหอดตั้งแต่มื้อวานนี้พี่น้องพี่น้องแล้วก็มองนี้หันเป็นมองที่ฝากแบบว่าทุกวันพฤหัสเราสิไปเอาของหั้นนะพี่น้องแต่ของตัวนี้หันเราเราติดธุระเราก็เลยไปเอาวันอาทิตย์วันอาทิตย์แต่ของมาหอดแต่วันนี้ข่อยก็เลยไปเอามื้อวันจันทร์เอาเนาะ แล้วก็นี่เราส่งมา กะมันไก่เนาะพี่น้องค่าค่าไปเอากะ ร้อยสามสิบบาทนี่กล่องซ้ำนี่ร้อยสามสิบบาทพี่น้อง ประมาณสองหนึ่ง สองปลายนึงเนาะ กล่องบ่ใหญ่ปานใด ร้อยสามสิบบาท อยู่ปากเซก็สิเท่ากันบ่จักเนาะดื่นกันถูกกว่านี้แล้วมั้ง
อืม
เฮาก็สิมาเปิดของเนาะพี่น้องก่อนแรกก็ไอ้ขอบคุณเด้อเอาแม่ไทย ขอบคุณเด้อขอบคุณพ่อลูกเนาะพ่อลูกเราฝากมาให้บ่อยๆพี่น้อง
ยังไง พ่อแม่ชุบไม่ได้พ่อแม่
เราใจดีคือหยังนี่
พ่อแม่ พ่อแม่
อืม
ชุบเลย
เราเห็นบ่มีหยังเราก็อยากฝากให้เด้อพี่น้อง
กินนะ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ฝั่งไทยเด้อพี่น้องสู้ๆเด้อเห็นข่าวเนาะติดตามข่าวตลอดอยู่ทางนี้
ไม่กินหรอกมา
แล้วก็พ่อเราก็ย้านอยู่เด้อพี่น้องเราก็แฮ่งเฒ่าแล้วเนาะ แล้วก็โควิดก็แพร่หลายดีอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาวก็เริ่มแล้วพี่น้องเคียงจำปาสักเริ่มติดแบบในหมู่บ้านในที่ชุมชนนะสามคนนะเด้อยู่อยู่ปากเซนะเมืองปากเซนี่
มาบีนี่
โอ้ไอ้นิว เอามีดมาให้ ก็เริ่มเสี่ยงขึ้นได้แล้วพี่น้องมึงแย่งเจ้าของเด้อฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกๆหม่องทุกๆบ่อนได้พี่น้องทางนี้ก็สิพยายามเบิ่งเจ้าของนั่นแหละ
น้องชาวบ้านแมง
เฮาก็สิมาเปิดเนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่
ใจเบิดเบิด
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงดีใจหลายๆเด้อขอบคุณอดี ของเพิ่นฮักเพิ่นแพงเนาะพี่น้องเพิ่นจังฝากของให้เพิ่นจัง อยากเห็นหยังก็อยากให้หั้นนะเนาะ ก็ญ้อนฮักญ้อนแพงกันนี่แหละ อยู่ไกลผู้ก็ อยากให้หั้นนะ อยู่คนละทีปละแดนก็ยังอันนี้มีความฮักความเมตตาให้
มีหยังสิตอบแทนบุญคุณ
อ่าเฮาก็บ่ฮู้สิตอบแทนจั่งใดเนาะพี่น้องนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเฮาก็ดีใจหลายๆเนาะที่ได้ของจากฝั่งไทยทุกๆเทื่อแหละพี่น้อง
มีแต่
ขอบคุณหลายๆเด้อ ใจหลายๆได้ของฝากจากไสก็ดีใจแหละพี่น้องเนาะเพิ่นให้เฮา อะ ก็บ่แพงปานใดพี่น้องเฮา ร้อยสามสิบบาทเนาะเฮาก็บ่ต้องเดินทางไปไกล
โดนขอก็ยังมีในโลนขอ
บ่
เออ
อู้จะมีโดนนะ
อ้าว
อ้าไอ้นิว ว้ายเสื้อผ้า <laughs> พอลูกเราแล้วฝากเสื้อผ้ามาให้แล้วก็มีสร้อยบักมีอีกแล้ว
เช้าเช้าป้าตะแดงอ่ะ
เอ้าน้องนิวอย่าพาเปิดติลูก อย่าพาเปิดติล่ะเอื้อยสิเฮ็ดอันนี้ อย่าเผาจับนี่ขนมพี่น้องถ่ายดีๆเด้อแม่
อ่ะ
มีขนมเนาะ แล้วก็เสือสายป่านเสือกระต้องตั้งแต่
เดี๋ยวเราแซ่บอ่ะ
อ้าสายป่านหยิบบุ เอาเอาเอาสายป่านมาผินนิ้วนิ้วนิ้วเอาสายป่านมาผิน
เอาเอาสายป่านมาสิ
มาลูกมา
ยังนี่
จะดีใจบ่ลูกเห็นของฝากนะดีใจอยู่บ่ ยาดีใจอยู่บ่
อันนี้อย่าสิบังกล่อง
เอาถ่ายให้มันเห็นปานใส่ปานนี้ได้ไหมบ่ต้องยับออกหลายหรอกยับเขาแน่เออ
เออ เออ
อุ๊ยเบิ่งทับไว้
หนูใช้ผ่าน
ทับไว้จะสีเลยนี่เสือสายปานพี่น้อง ดีใจบ่ลูกได้เสือก็ต้องนุ่งยามหอนเนาะพี่น้อง
ไม่อยากเอาหายใช้ปะ
ตัวนี้ก็เสือข่อย นะเสือสายปานนำอันนี้แนวซอยบกฮุงพี่น้อง <laughs> ตัวของเฮาตัวเก่าก็เริ่มชิบเขาเลยแหละ <laughs> บ่ดีได้ไหม ว้าเสือ สูง
เชื่อเชื่อ
อ่าของสายป่าน <laughs> ขอบคุณเด้
เออมิตรของใช้ป่าน
อ ขอบคุณหลายๆอ่า
อีใช้ป่านแม่
พอดีเด้อพี่น้องซื้อแบบนี้เนาะเพื่อใหญ่มันจังได้ใส่ตลอด
อืม
นี่ใส่ได้เด้อใส่ป่านนี้ใส่สบายได้นี่เสือจะสี
เอาเพื่อนเพื่อน เออเนี่ยฉันบอกเป็นอยู่นะ
โอ้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณนะลูก
น่าจะ น่าจะ
ขอบคุณขอบคุณนะ
น่าจะรักมันอยู่นะมันอยู่เลยพ่อนะ
อืม อันนี้ในงานเนาะพอลุงเราก็ฝากมาอีกพี่น้อง ตอนฝากมาสุดก่อนเฮาก็ขัวใส่นั่นแหละ ขัวใส่ซุปหน่อไม้อันนี้ก็สิแซ่บใส่แนวซุปแนวนี้
บานเอาอยากนม
อ่าอันนี้ขนม นี่พี่น้อง ขนมของฝากเนาะ ขนมอันนั้นนะตอนยังน้อยนี่ค่อยมักกินได้นี่ขนมตัวมันเป็นก้อนกลมๆหั่นนะ
แต่อัปเดตนี่เดี๋ยวนี้ก็ได้
นี่ ตอนตะกี้เนาะสิมีขายอยู่หั่นเดี๋ยวนี้บ่เห็นได้พี่น้อง
เออ
เศร้าเห็นแหน่เศร้าเห็นมีดล่ะ ว้าพี่ ใส่ถุงจะสีเลยพี่น้อง แพ็คใส่ถุงจะสีเลย
ชงนะ ชงใหญ่ชงหน่อยชงใหญ่
ไอ้นิวอย่าบังอย่าบังน้องให้น้อง
ฮ่าฮ่า
แม่จะถ่ายเอียงมาเลยสิให้ดีเออเอียงให้เห็นสายปาน
เอียง อยู่ได้หันนิ้วบัง
เออ มันสิเบิ่งสิแกะถุงก่อน เฮาไปเอาของกับบ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องแค่นี้อยู่
นี่ได้คำ
น่าสิมาสาแน่หน่อยนึงก็อย่างมันเนาะ เฮาก็บ่ต้องเดินทางไปไกลไปฮอดปากซ่งปากเซ่ ว้า ตัวนี้
ว้าว
ขนม
ว้าว
ป้าเราอันนี้ใส่อันนี้อย่างดี
อืม
ว้าลี <laughs> โอ้รสนี่ค่อยมากินได้นี่ สาหร่าย ต้องแสบรสได้นี่ มักมักเลนี่เลนี่มักเบิดใจรสตัวนี้นะ มันแสบ ขอบคุณเด้อ <laughs> ใส่ขนม ว่าอันไหนขนมมันยังอันนี้ ขนมได้นี่เนาะ
อืม
เออ ขนมแบบคืออันนั้นคือเค้กนี่พี่น้อง
เค้กล่ะเค้ก
เค้กบ่
อย่าบังเนาะอย่าบังเนาะอย่ามาปีอย่า
ไอ้ขนมโอ้ยใช้ปานกินบ่
เออ
เอากินกิน
เออ
กิน <laughs> ถ้าจะใหญ่ก็ได้ลูก
กินนะ
นี่เสือผา
จับ
ว้ายพี่น้องเสือแขนยาว
จับ
เอ้ยงามเฮ้ย ของไผเราบอกว่ามีเสือข่อยแน่ของอีแม่แน่เนาะ พอดีข่อยแหละเสือตัวนี้
อืม
<laughs> ถึกใจอยู่ <laughs> ขอบคุณเด้อ งามเฮ้ย <laughs>
พี่ข้ากันแน่เบิ่งไหม
ยังยังซื้อ
เสือตัวนี้เราก็ซื้อให้ได้พี่น้องข่อยมาก <laughs> ใส่เลยอยู่ มันใส่หมอน
แล้วยังจากซื้อเนาะเป็นเจ้ามาก
เออสบู่ขนม เนาะ ขนมเอาไว้ กับมีของเด่นใส่ปานน้ำ ตัวนี้ยังปีโป้พี่น้อง ปีโป้เห็นดิเราว่าเอามาให้สายป่านกินสายป่านกินบ่เท่าไหร่เนาะพี่น้องแม่มันนี่แหละสิกิน <laughs>
ฮ่า
ผู้ใหญ่กินพี่น้องเอ้ยขนม อืมปีโป้และสบู่สบู่น้ำยังน้ำอยู่ในนี้หลายอย่าง ตัวนี้ ของเด่นสายป่าน
ของเรียนย้ายบ้าน
<laughs> พี่น้องอู้
ไอ้
เบิ่งน้องดีใจอยู่บ่หาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอ๊ะ
ใช่ป่ะ
สายป่านดีใจอยู่บ่เบิ่ง เออ
ให้ปานบ่จักที
สายป่านเริ่มอยากเล่นของเด่น่ได้แล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยมีของเด่น
ให้ปานบ่จักที่นั่นเลยชอบใจนะ
อ่ะ ตึง เออ เอามาไกลๆเบิ่งค่ะแม่ เอ้าเบิ่งจับตัวนี้ลูกจับตัวนี้อ่ะ จับดีๆเบิ่งลูกเออจับแน่นๆเออ เออ เออ เปีย เออ โอ้ยโอ้ยนิวหอม
มันดมเลย
มากเลยพี่น้องโอ้ยตึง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 เอ้าเอ้า เอ้า โอ้
โอ้ตักเด้อเก่งเด้อ เก่งเก่งเด้อ
พ่อแหละอย่ากอดน้องแห้งไรที่แหละ อ้าใจปั่นดีใจพี่น้องโอ้ ขอบคุณได้ๆเด้อ ตัวนี้ช้อน <laughs> พอพอลุงเราเห็นเห็นช้อนข่อยมันใหญ่ได้เนาะพอช้อนป้อนข้าวเล็กหน่อยนะ อ่าเราเรากับฝากมาให้ตั้งแต่มื้อนั้นเด้อเดี๋ยวพี่น้องมื้อลงคลิปแล้วก็คลิปก่อนๆข่อยเด้อบ่ได้ เราก็โทรมาบอกว่าเราซื้ออันแหละซื้อช้อน
ฮะไอ้แม่
แต่ก็อยู่แถวนี้มันบ่มีได้พี่น้องช้อนน้อยๆจังซี่หั้นนะ
แล้ว
สิมีอยู่หั้นบ่ได้ไปปากเซบ่ได้ค่อยซื้อเออ
บ่ แต่ว่าอยู่ปากเซน่ะมีแต่อยู่ร้านค้าแถวนี้มันบ่บ่มีพี่น้อง
เอออยู่แถวหานค้าเราบ่มี
มาครับ
เราเราบอกว่าเราซื้อให้เนาะตั้งแต่มื้อมื้อลงคลิปข่อยก็เลยบ่ได้ไปซื้อหั้นนะก็เลยบ่ทันได้ไปหาซื้อมี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าแค่ช้อนลูกหั้นนะคือบ่ซื้อจังซี้นะ อ่าบ่แม่นเนาะพี่น้องมัน
บ่ได้ไปปากเซอยู่แถวบ้านเรามันบ่มี
อันนี้ บ่ได้ไปปากเซได้อยู่บ้านมันบ่มีเนาะ
ฮอดฮอดเมืองยังบ่มีเนาะเมืองชนะสมบูรณ์ยังบ่มี
อ่า อันนี้ข่อยเลยเราบอกว่าเราซื้อให้แล้วหั้นนะมื้อตั้งแต่มื้อนั้นก็เลยรอเนาะพี่น้องนี่ก็ได้แต่สี่อันพี่น้อง
เด็กน้อยเข้าไปก็เขาบ่ใส่ใจ
สองสี่ห้า ห้าอัน คันฝากเด็กน้อยฝากน้องๆก็น้องๆก็บ่ค่อยอันนี้ซื้อได้ปานใดตัวนี้เสื้อแม่พี่น้อง
เออ
<laughs> เสื้อนุ่งเย็นพี่น้องเสื้อให้แม่อ้ายชุดนั้นเราฝากเป็นนัวหลายๆพี่น้องชุดนี้ฝากแต่เสื้อผ้าเนาะเพราะว่าเป็นนัวยังย่างอยู่ก็กินบ่ทันเบิดปานใดป้า <laughs> โอ้งามอะดีเฮ้ย <laughs> เสื้อเกาหลี
อ่า
แม่นบ่วะว้า
อ่า
งามงามพี่น้องโอ้มันก็มันก็ซื้อเป็นน่ะดีเนาะ <laughs> โอ้ตัวนี้ของข่อยได้พี่น้อง
บักวัดใจ
ขอบคุณหลายๆเด้อดีใจมาก
บักวัดใจ
ๆอ้ายตัวนี้เสื้อเสื้อตัวใดตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็คือกันพี่น้องอีแม่ใส่ได้บ่จากตัวนี้
ในตึก
อ่า
โอ้เป็นเสื้อแขนยาวเสื้อวัยรุ่นคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง
อ่า อ่า
ข่อยใส่ได้คือเก่าหั่นแหละพี่น้องตัวนี้ก็ได้อีแม่ใส่ได้ตัวเดียวแหละคันข่อยใส่บ่ได้ก็สิให้แม่ใส่เนาะตัวนี้ก็งามพี่น้องงามงาม
อ่า
ให้ป้านจ้าปังแมวแล้วเจ้าค่ะ
เสื้อนุ่งเสื้อนุ่งเย็นนะนี่เสื้อนุ่งหนาวตัวนี้เสื้อนุ่งหนาวตัวนี้เธอ
เดี๋ยวมันสับนะสับกับเสือตัวนั้น
นี่เป็นเสื้อตัวงามพี่น้องตัวนี้น้ำสีดำ
เอาไปน้ำไป ไปน้ำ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 
บางๆเนาะ
อันเดียวมันสับกับตัวนั้น
โอ้มันสับกับตัวนี้เนาะ
เออ
เออนี่มันมาคู่กันเนาะโอ
มันมาโคกัน้ นะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อเบิดได้พี่น้องนี่แต่ของเฮาก็มีนี่เนาะ
เอาเอาขนมให้บักแนวแนวกินนะ
อ่ะอ่ะแต่สิกินตัวไหนกินอยู่บ่ตัวนี้บ่อยากเนี่ยบ่มากแล้วเพิ่นบ่มักกินบ่ตัวนี้บ่มักห้องห้องไอ้นิวแห้งหลายแน่ของไอ้นิว
กินเท่าใด แน่
เอฟ ซี ฝากมาให้ไอ้นิวเยอะแยะอ่ะกินบ่ปีโป้
เอาว่าปิงโปะ
กินบ่เบิดได้พี่น้องนี่ยังโอ้พอลุงเราฝากมาแล้วใจดีดิเราหันกันยังอันนี้เนาะพี่น้องเราก็บ่ได้มีอิหยังดอกพี่น้องแต่ว่าเราหักเราอีตนน่ะนะ
เราอยู่คนเดียวแต่ว่า
เราก็ อืมเราอยู่คนเดียวแต่กระดูกเราเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ
อ่า
เราก็หักเราก็
แต่เราก็มีน้ำใจเนาะ
อืมหักมีน้ำใจให้ <laughs> พวกเฮาเนี่ย
อีตนเราเยอะ
พวกเฮาก็บ่ฮู้สิตอบแทนจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนี้ก็ดิ
อ่า อ่า
ได้แต่ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณจากใจดีรอแล้วก็ขอให้ร่ำรวยอยู่ดี
ขอให้ อยู่ดีมีแฮง
โอ้
มีแรงสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดเด้อพ่อลุงเด้อ
ก็ให้ได้มาเห็นกันทุกคนเนาะ
ให้ได้มาเจอเนาะพ่อเราก็อยากมาเล่นอยู่ฝั่งลาวอยู่เนาะ
อ่า
ขอให้ สิ่งที่เราหวังน่ะเป็นจริงเด้อพ่อลุงเอ้ย
เอฟ ซี ทุกทุกคนคือกัน
เอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะคือกัน
ปลอดภัย
ให้ได้มาเจอกันฝั่งนี้และฝั่งนั้นเนาะได้ให้ได้ไปหากันไวๆเด้อ
อืม
มันก็บ่น่าเชื่อว่าสิเกิดจั่งซี้เนาะพี่น้อง
เคยเคยกินขนมมันนี่พี่
ระบาดแรง
เคยกินขนมมันนี่พี่
อืม
อืมกินโลด
ขนมมันนี่
กินโลด
เออกินตอนใดจะกินโลดนี่ เอาบ่กินปีโป้เอื้อยก็บ่แกะเด้อ
แก้ตอนนี้พี่
อืม
โอ้ปิ้ง
ไปพี่น้องก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ สายป่านก็มากหลาย ขอบคุณเด้อ เอาลูกเอาเด่นเด่นวันนี้แม่สิพาถ่ายคลิปแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเด้อ
เอาจบแล้วก็จบเลย
ขอบคุณหลายๆขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายเอ้า บ๊ายบายในลูกสายป่านบ๊ายบาย
บุ
บ๊ายบาย
ยบุยบุย
ป้า